สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คนในตลาดนะคะ
ค่ะ
ชื่อร้านชื่ออะไรคะ
ค่ะค่ะชื่อร้านพลเมืองค่ะพลเมืองอาหารตามสั่งนะคะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ชื่อร้านชื่ออะไรคะ
เอ๊ะฉันขอกินฉันขอกินขอกินน้ำก่อนนะ ฉันขอกินน้ำก่อนได้ไหมคะเดี๋ยว
เฮ้ย ชื่อร้านชื่ออะไรคะ
มาจ้าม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 าจ้าเรียกเข้ามาค่ะแม่ค้าสุดสวยพร้อมให้บริการแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเลขเข้ามาค่ะ เลขเข้ามาค่ะ
มาค่ะอันนี้เราจะให้ทุกคน
อันนี้ก็คือไก่กับหมูเด้งนะคะ
เราจะให้ทุกคนได้ดูนะคะข้าวร้านเราจะไม่เหมือนร้านอื่นค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยากเหมือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรา
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวของเรานะคะ ก็จะเป็นเม็ดเม็ดนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะนี่ก็คือจะเป็นจะใส่ไก่เข้าไปด้วยอันนี้คือเคล็ดลับของความอร่อยนะคะที่ไม่มีใครเหมือน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยยอมไหมครับยอม ยอม นี่นะคะนี่ก็คือแบบข้าวแบบสีสีดำนะคะร้านของเราจะเป็นสีดำเป็นชัยพืชสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นส่วนผสมของทานร้านยำนะคะ ก็จะมีพริกป่นนะคะ ใช่พริกป่นเลยค่ะ
พริกป่น
ใช่ค่ะ แล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะดูขายหมูเด้งค่ะ ก็คือมีหมูเด้งหลายชนิดเลยนะคะ
นี่ค่ะต่อแถวแล้วค่ะเอามาถ้วยนึงนะคะนี่ค่ะฉันเอาจานมาจากบ้านเลยค่ะ
ฉันขอถ้วยหนึ่งนะคะ ฉันขอถ้วยหนึ่ง
ขายอะไรหรอคะ
เอาหนึ่งค่ะเอาหนึ่งนะคะเร็วๆหน่อยนะคะหิวแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โหทุกคนไม่แดกแม่งแล้ว บ๊ายบายค่ะ I love you รักเสมอนะคะ
ไม่รักค่ะรักเสมอค่ะอย่าลืมมาซื้อร้านเรานะคะ